มื้อนี้ที่พระพี่น้องมา
ไปทำบุญทำทานจังคุณหลาย
อ่าเอาบุญ สังฆทานที่วัดบ้านเปือย
ผู้หมู่เจ้าก่อนเจ้า
ตำบลหนองอึ่งอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม
ปฏิบัตินั้นทางด
มื้อนี้คนหลายครับพี่น้อง
ี นี่ภิกษุ
แล้วก็เพราะว่ามื้อนี้ก็
นี่อุบาสก
บ้านเปือยนี่ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่โอ้ใหญ่พี่น้องมีหลายร้อยหลังคาเรือนครับผม
บอกไว้
และที่สำคัญคือเป็นบ้านของท่านนายกสมชายมีพันธ์นะ
ละบังบ่ดี
นายก
ในเจ้าหา
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอึ่ง
ใจ
เอาเดี๋ยวจะพาพี่น้องชมบรรยากาศในงานครับผม
หา
ตรงนี้คือถนนหน้าวัด
แต่เที่ยวไป
นี่ครับซุ้มประตู
ตาม
นี่ครับญาติโยมญาติธรรมกำลังเดินทางมาครับผมนี่ วันนี้บรรยากาศคึกคัก
ได้มาหอทำทาน
นี่ครับ วัดบ้านเปลือย
ที่ต่อคุณไปเมืองป่า ละผงกับปาน้ำมีกัน
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ตาย ตายไปนอจังเป็นไปที่ใด
นี่ท่าน ปลส
ยามแห้งไว้นั่นทางหลาย งานหลายบาท ละกันจะมา
มื้อนี้แม่มาหลายบ่ญาติโยม
ไปใหม่
มาหลายเลยเนาะ
ความตั้งใจก่อนเชิญมาบ้าน
เอ อเอาเอา
แต่ว่าชวน
เดี๋ยวดิขออนุญาต
เป็นมาจะเด้อเจ้า
เอา ตอนนี้อ่านี่ครับบรรยากาศภายในวัดบ้านเปลือย
ไป อย่าไปลงดวงเพื่อละ
พี่น้องนี่
ปันละต้อง
ตอนนี้ญาติโยมกำลังเดินทางมาหลายครับพุ่น
ศาสนานั้นเป็นคำสร้างความพระองค์เป็นคำสอนของเอาเพิ่นได้เททางเท
อ่า ยูทูบเบอร์คนดัง
ลาเพิ่นไม่ไปเมืองป่า
เดี๋ยวพาพี่น้องย่างชมบรรยากาศ
คุณคือพอ
ภายในวัดบ้านเปลือย
ลาเพิ่นไม่ สีตาของละเพิ่นสอน ศาสนามันบ่ฮ้อนคือดังไฟบรรลา
โอ้ขอขอขอจะแก้วเลยนะครับเด้อ
เปียบอุปมาคืออาจ
ขอให้บุญ
ดวงคนในลงลา
ขอได้บุญหลายๆเด้อเกเด้อ
เอาตีกากาเกียรติเทดามละสวยสง
ขอได้บุญหลายๆนะครับโอ้นี่ ไป พระนามาแจก
เอาเทพากันนู คุณคุณของคนสั่งหลังสีคนได้สั่งบอกไว้ให้ทำสร้างแต่งท่าน ให้เทวบุตรทั้งห้าเทวดาทั้งสี่ธรณีนาน้ำนางน้อยเมฆลา
นี่พี่น้องพามาเบิ่งโรงทานครับผมนี่
ปัตวินพุ่มฟ้าเทวาจัตุฟ้าปาติโลกไพ พระพรใด ดังประสงค์ละนาโอ้ยนอ
สวัสดีครับ
พ่อแม่เอ้
โอ้คนงามเลยวันนี้
ย
โรงทาน หลายครั้งเนาะ อ๋อสอบต วาสนาอนุพันธ์ พร้อมครอบครัว อ่า เอาครับ วันนี้ลงท่านหลายครับ
เป็นว่าได้เห็น
พี่กุลทอง
การทำบุญเปรียบดังเช่นคุณพ่อปลูกมหาโพธิ์
สวัสดีครับผม เพื่ออุ้มหลานนะมีลูกน้อยบ่
ใบมันดกคุ้มตุ้มตุ้มเย็นโพเศร้าต้น
ฮะ
พ่อเป็นคนรักษาไว้โพใจทำอย่าง
สวัสดีครับพ่อท่านนายกโอ้สวัสดีครับผม
พ่อ แม่ที่ดินที่ปลูกสร้างหากโพแก่ยังลง
อ้าว พอดีมาพ่อท่านนายกพอดีเลย นี่ครับ
หมดน้ำนั้นที่ทาง
นายกสมชายมีพันธ์ครับผมนะเดินทางมาพอดีเลย
พ่อ แม่บ่ท่านนิดน้อยตายยืนหากบ่ปงทั้งฟ้าคงก็เหี่ยวแห้งตายไปแล้ว บน
น้องชมบรรยากาศในศาลา นะครับศาลาเนาะ ตอนนี้เพิ่งก็เตรียม อาหารเพื่อเพื่อจะถวาย พระคุณเจ้าครับผมโอ้ครับผม อ่าตอนนี้คนก็นั่งเต็มศาลาเลยพี่น้องนะ มื้อนี้คนมาหลายครับ ครับสไลเดอร์อ่าเด็กๆชอบ ก็เป็นโบสถ์ วัดบ้านเกลือยครับผมนี่สวยงามครับ ไอติม เจอกันอีกแล้วอ่าแม่ค้าคนสวยนี่ นี่ อำพลไอติมโบราณอ่าสุดยอด แซ่บแห้งไอติมเรานี่ อร่อยจริงๆครับอ่านี่ นี่ ญาติพี่น้องเฮามาแต่ นี่ครับนี่คนบ้านม่วงเนี่ยนี่ <laughs> นี่คือคณะแม่ครัวเนาะเขากำลังจัดเตรียม อาหารครับเพื่อถวายพระคุณเจ้าเนาะ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ของหวาน เอา เดี๋ยวจะให้พี่น้องชมบรรยากาศ ตอนนี้เพิ่งกำลังแจก อาจจะเป็นต้นหอมผักกะแยง มะละกอแตงมะบวบครับผม นี่ แจกให้ ชาวบ้านเนาะ ให้เด็กๆหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ครับอ้าว เอามารถหนึ่งพี่น้องนี่รถไปอาบหนึ่งเลย เหมาสวนมาเลย คลิปท้ายคลิปนี้ก็ต้องขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบพระคุณหลายๆครับ เดี๋ยวพอมาคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ